สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายน่านเจ้า และนี่เด็กชาย ล้านนานะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายเข้าสู่รายการ Most News มาติดตามข่าวสารแวดวงวิทยาศาสตร์กับเราสองคน มาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยครับ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช จัด โรดโชว์งาน Nano Together เพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจภาคใต้ด้วย นวัตกรรมสิ่งทอนาโน จังหวัดภูเก็ตเร่งเดินหน้าอัปเกรดผ้าบาติก ผ้าพื้นเมืองจังหวัดภูเก็ตโดยใช้เทคโนโลยีนาโนมาเพิ่มมูลค่า ดอกเตอร์พีรพันธ์ พาลุสุข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นประธานเปิดงาน Nano Together เพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจภาคใต้ด้วยวัฒนธรรมวัฒนนวัตกรรมสิ่งทอนาโน ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลว้าวจังหวัดภูเก็ต ซึ่งจัดขึ้นโดย สวทช เพื่อผลักดันกลยุทธการ ยกระดับเพิ่มมูลค่าสิ่งทอของไทยอย่างต่อเนื่องครับสำหรับวันนี้จบการจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้สวสวัสดีครับเออคนนี้เขาบอกว่าสวัสดีครับ